ความปรารถนาจะเกิดขึ้นและสำเร็จได้นั้น ความเชื่อมั่นและความศรัทธาเป็นส่วนสำคัญยิ่งเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ เพราะว่าพลังแห่งความเชื่อและพลังแห่งความศรัทธาค่ะ ในตัวเรานี่แหละจะเป็นตัวขับเคลื่อนให้ตัวเราเนี่ยลงมือปฏิบัติในสิ่งนั้นนะคะ ให้มันเกิดขึ้นจริงๆ แต่ใครหลายๆคนนะคะ ไม่มีความเชื่อมั่นและก็ความศรัทธาในตัวเอง เบลล่าเรียกว่าการมูเตลูบูชาตัวเอง วันนี้เบลล่าจะแนะนำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการที่จะทำให้ตัวเรามีความเชื่อมั่นและก็ศรัทธาในตัวเองมากยิ่งขึ้น ในทุกๆวันเพื่อนๆลองตั้งเป้าหมายเล็กๆดูนะคะ เช่น วันนี้คุณอาจจะตั้งเป้าหมายว่าฉันจะทำคลิปวิดีโอให้ได้สัก 3 คลิป 5 คลิป ทำคลิปเรียวให้ได้สัก 5 คลิป 7 คลิปอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณลองตั้งเป้าหมายออกมาดู แล้วให้คุณลงมือปฏิบัติจริงๆ อย่างมีวินัยเลยนะคะ ทำเป้าหมายของคุณให้สำเร็จให้ได้ เมื่อคุณทำมันสำเร็จความภูมิใจข้างในอะค่ะ มันจะออกมาเลยว่าโอ้โห แบบฉันมันโคตรยอดเยี่ยมเลย ฉันก็ทำได้อะ ความภูมิใจตรงนั้นแหละค่ะ มันจะนำมาซึ่งความเชื่อมั่นและก็ความศรัทธาในตัวเองว่า เอ้า ฉันก็ทำได้นี่ พอวันต่อไปนะคะ ให้คุณตั้งเป้าหมายที่มันมากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ มันจะค่อยๆค่อยๆค่อยๆสร้างความเชื่อมั่นให้คุณจากที่คุณเชื่อมั่นในตัวเอง ยังไม่เต็มร้อยจาก 10 20 50 70 มันจะไปสู่ 100% ค่ะ อย่าลืมนะคะ ความเชื่อมั่นเล็กๆที่เกิดขึ้นในทุกๆวัน มันจะนำมาซึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่คุณปรารถนาค่ะ เพราะฉะนั้นการมูเตลูบูชาตัวเองนั่นก็คือคุณจะต้องมีความเชื่อมั่นศรัทธาในตัวคุณเองค่ะ ที่จะนำพาให้สิ่งที่คุณปรารถนานั้นเกิดขึ้นจริง เพื่อนๆทุกท่านคะ มันยังไม่สายที่เพื่อนๆจะสร้างความเชื่อมั่นและก็ความศรัทธาในตัวเองนะคะ ลองไปปฏิบัติกันดูนะคะ บ๊ายบาย